อุปกรณ์ในการ ประมาณนี้เลยครับ สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เมื่อสุขุทุกคน ตื่นเช้ามามื้อนี้สามีสิพาทุกคนไปหน้าพี่น้องมื้อนี้เฮาสิไปมัดโหตะกร้าพี่น้องเนาะ ฝนเริ่มตกแล้วพี่น้องเฮาก็สิเฮ็ดโหตะกร้านะพี่น้องนะเป็นแนวเลิกเฮาก็สิไปติดตามรับชมรับเบิ่งกันในคลิปนี้เลยเด้อพี่น้องเนาะ นี่นะทุกคนอันนี้ก็คืออุปกรณ์ที่เฮาเกมไปมื้อนี้เนาะ ก็มีเตาะมีพามีเสียมมือพี่น้อง น้ำดื่มแล้วก็ห่อข้าวเนาะหมวกแพรเฮาก็ถือไปพี่น้องเนาะ อุปกรณ์ในการ ไปเฮ็ดโหตะกร้าเฮามื้อนี้เนาะ เฮาก็เดินทางขี่รถไถไปคือเก่าตามเดิมพี่น้องเนาะ ไปหน้ามื้อเด้อขี่รถไถไปพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็มาฮอดทุ่งนาแล้วทุกคนเนาะ พี่น้องบ้านเฮาก็เริ่มไถตะกร้าว่านกล้าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็บรรยากาศสีครึ้มๆพี่น้อง รถเพิ่นไปทางหน้าน่ะเพิ่นก็มาตกกล้าคือเดียวพี่น้องเนาะ ตอนนี้เฮาก็มาฮอดหน้าแล้วพี่น้องเนาะเออตะกร้าเฮาก็ มัดไปแล้วละอันน้อยหนึงพี่น้องเนาะเฮ็ดแล้วขุดคุมแล้วเฮาอันมาขุดคุมไปมื้อนั้นเนาะทุกคนเนาะ ว่านกล้าก็หาก็ว่านครึ่งหนึงน้อยหนึงพี่น้องเอ้ยเนาะทางนั้นก็ยังไม่ทันว่านโหก็ยังไม่ทันแล้วเนาะ มื้อนี้ก็มาสืบต่อพี่น้องเนาะ เฮาเฮ็ดไปแล้วก็ฝนมีตกดินห้าวก็หญ้าพี่น้องเอ้ย ทีมงานเฮาเนาะ
มื้อนี้ก็สิมาขุดลักโหด้านนั้นพี่น้อง ตอนเช้าสิขุดลักโหหลังจากนั้นก็ตัดห้าวเนาะ ขุดลักโหแล้วก็ตัดห้าวมามัดพี่น้องเอ้ย มัดแล้วแล้วก็เป็นการเอ้ยย่างติ ย่างไถอีกพี่น้องด้านนี้มีทันไถเนาะ เพราะว่าขาด ขาดมีได้ครึ่งนึงใช่เนาะพี่น้องประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่แหละ สามสี่สิบนี่แหละ เพราะว่ามันมันคาดมีแตะพี่น้องคาดไม่ได้นะมันแดดเนาะเพราะว่าฝนหากระตกเมื่อคืนนี้ ก็เลยว่าสิมามัดโหแล้วก็มาไถมาคาดมื้อนี้แหละพี่น้องเอ้ยให้มันวาดแล้วในมื้อนี้เลยเนาะ
ตะกร้าก็แม่นพ่อกับน้องชายเฮามาไถแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็น้าบ่าวเฮามาไถมื้อนั้นสามีไม่ได้มานำก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งซ้ำเนาะเขาไถแล้วล่ะ สามีไม่ได้มานำมื้อเขามาไถทุกคน หลังจากที่มื้อเฮาขุดคุ้มมื้อต่อมาพ่อก็มาไถพี่น้องเนาะ ทางนี้ก็แม่นเฮาฝังรักแล้วเรียบร้อยพี่น้องเนาะต่อมาเฮาก็สิไปมัดห้าวพี่น้อง คือตะกร้าเฮาก็กว้างเติบพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็อากาศคือมืดมือเลยทุกคน บุกเป็นบุกพี่น้องเนาะ เฮานั่งพักอยู่โฮมจักหน่อยก็ฟังเพลงเพราะมันอารมณ์ดีแฮง ตอนนี้โหเฮาก็ได้มัดแล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะนี่ เฮาก็มัดแต่สี่ห้าวพี่น้องเนาะโหเฮาก็สิเอา ไม้สร้างไผ่พี่น้องมามัดแล้วก็ลักโหเฮาก็ตัดเอาพี่น้องนี่แล้วก็มัดด้วยโต๊ะไม้อันกระซะพี่น้องพอเฮา พอกับแม่เฮาจักมาเฮ้อเนาะโต๊ะ โหเฮาก็สำเร็จไปพี่น้องเนาะก็ย่างแต่ข้างตอนนั้นพี่น้องเนาะ ข้างทางห้วยด้านเดียวนั้นไกลนั้นก็คือสำเร็จหมดแล้วเนาะ ทางนั้นแม่นมัดสองห้าวพี่น้องย่างตืบอีกสองห้าวเนาะก็ ถือว่า สำเร็จไปแปดสิบเปอร์เซ็นต์พี่น้องโหหน้าเฮาเนาะโหอันตะกร้าเฮานะพี่น้องนะ ก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะอันเฮามามัดโหตะกร้ามื้อนี้ก็สำเร็จไป ย่างแต่ข้างเดียวนี้เนาะพี่น้องเนาะหาก็ได้สองห้าวแล้วมื้อหน้าเฮาก็จังมา มัดใหม่อีกเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เฮาก็ต้องมื้อก่อนนะทุกคนนะ ก็กำลังมาพี่น้องเนี่ยเบิ่งมืดมาแล้วทางเหนือเนาะ วันนี้ทีมงานส่งไอ้น้องเฮากับสีมือก่อนเนาะพี่น้องขี่รถไถมือนะ มื้อหน้ายังมามัดต่ออีกพี่น้องเนาะ ไป สมาชิกเฮาก็มาพี่น้องเลย มาฮอดเฮือนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราก็ต้องคลายประตู อ้าวอ้าว รถเฮาก็ตาแตดละ ตอนนี้ก็มาฮอดเฮิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้ก็สิไปหาอาบน้ำอาบในก็พี่น้องเนาะอากาศร้อนแห้ง เบิ่งพี่น้องมืดพ้นมา
ตรงล้มมาก่อน
ตอนกลางเว้นตอนโหแรงนั้นแม่นฝนตกพี่น้องกลางคืนมาเฮาก็มาก้านอึ่งก้านกบก้านเขียดพี่น้องนี่ ตอนนี้สามีก็ได้มาก้านเนาะทุกคนเฮาก็เห็นกระตันพี่น้อง ส่วนหลายเฮาก็สิได้กระตันเนาะกบเขียดก็ไม่ค่อยได้พี่น้องอึ่งก็ได้มีหลาย เฮาก็มาก้านกลับเอาเลยพี่น้องนี่ สามีก็ได้อัดคลิปให้ทุกคนเบิ่งหน่อยหนึงพี่น้องเนาะแมงเม้าก็หลายหลายทุกคนเนาะ ฝนก็ตกแห้งเติบพี่น้องน้ำอ่างอึ่งกบเขียดก็อ้อเนาะเฮาก็มาหาก้านพี่น้องพอได้มื้อกินแลงพอได้แนวกินมื้อเช้าเนาะทุกคนเนาะ อยู่บ้านเฮาก็ประมาณนี้แหละทุกคนเนาะฝนตกใหม่ก็สิมีกบอึ่งเขียดกระตันออกมาหลายเนาะเฮาไปหาก้าน หากินตามธรรมชาติบ้านเฮาพี่น้อง อุ้ยอุ้ยไหลคุบกระตันกะกระตันก็ไปพี่น้องเนาะอยู่เป็นคู่ๆเลยทุกคน ก็ประมาณนี้นะทุกคนเนาะอากาศในธรรมการมื้อนี้ก็อากาศก็โอเคอยู่พี่น้องฟังเสียงกบเสียงเขียดฮ้องแซวๆเนาะอันนี้ก็กระตันพี่น้อง อึ่งพี่น้องอึ่ง หลังจากที่ไปก้านแล้วสองไอ้น้องเฮาก็พาเดียวมือพี่น้องเฮาก็ไปมีเหิงไปเลยเนาะไปดอนเคอๆเฮินนี่นะพี่น้อง มีได้ไปไกลแล้วก็มีเอาหลายพี่น้องเอาพ่อกินพ่อเนาะ นี่นะพี่น้องเนาะเฮาก็ได้ประมาณนี้แหละกับสองไอ้น้องเฮาเนาะ ได้อึ่งสี่ห้าตัวกับกับกระตันพี่น้องเอ้ยเข็ดเข็ดเหลืองพร้อมเนาะ ตื่นเช้ามาเฮาก็ต้มกระตันกินข้าวเช้าพี่น้องเนาะ
กระป๋องหม้อ
หามาพี่น้อง ตื่นมื้อเช้ามาเฮากะ ต้มกระตันกินพี่น้องต้มกระตันอึ่งกินเอานี่ กับโคเมาพี่น้องเอ้ย มามาทุกคนมา หลังจากที่กินข้าวอิ่มมื้อนี้เฮาก็สิเดินทางไปหน้าไปเฮ็ดโฮตะกร้าอีกเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้แม่นทีมงานสามพ่อลูกแล้วก็หมาเฮาอีกสามตัวพี่น้องเนาะหมาเฮาก็ไปนำตลอด มื้อนี้ก็บรรยากาศครึมๆอีกแล้วเนาะครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องเนาะว่าสิตกก็บ่ตกนะตกแต่เมื่อคืนนี้ทุกคนเนาะ
มื้อนี้บรรยากาศมืดครึ้มพี่น้องเนาะ
กับมื้อวานนี้พี่น้อง อันนี้ก็คือภาพบรรยากาศทางบ้านใหญ่สมีพี่น้องเนาะ หมู่บ้านเฮาก็ตั้งอยู่ติดกับเฮือนาพี่น้องเนาะเฮือนาอ้อมบ้านหั้นนะพี่น้องนะ แล้วก็สิมีต้นไม้อ้อมอีกอ้อมหนึ่งพี่น้องเนาะบ้านเฮา งูควายก็สิมีหลายอยู่พี่น้องขี้งูขี้ควายเต็มเฮือนาเลยพี่น้องเนาะดำๆอยู่ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูปล่อยงูปล่อยควายเด้พี่น้องเนาะหลังจากที่เฮาเก็บเกี่ยวข้าวหน้าปีแล้วเฮาก็ปล่อยงูปล่อยควายพี่น้องเคยฮ้อนยามดำหน้าปีก็ผู้อิเนาะ พอเฮาเริ่มขับรถโหดพี่น้องเนาะไปฟู้ขึ้นไปทั่วหมดทั้ง คันหน้าก็มีหยังเนาะ บ่เลิกไปได้ละแม่นไปพี่น้องเอ้ยพอเฮาขับรถก็ได้ โอ้ รถเกือบคว่ำแล้วพี่น้องเนาะ คันหน้าต่ำเป็นนอง มาฮอดนาเรียบร้อยพี่น้องเนาะบัดนี้เราก็สิไปหามัดโหมัดเฮาซ่อมแซมตัวที่ท่านมีแล้วมื้อนั้นพี่น้องเนาะมื้อวานนี้เนาะ มื้อนี้มาสืบต่อพี่น้องมามัดโห พ่อก็เป็นคนแบบว่าไถคาดว่านพี่น้องเนาะเฮาก็มัดโหพี่น้อง ตอนนี้โหเฮาก็มันเยอะแล้วเนาะพี่น้องเนาะป้าตอนนี้ก็แดดร้อนขนาดเยอะเข้าก็เยอะ
อืม
แม่นแนวเฮ็ดดีจังได มื้อนี้แม่นเฮามัดโหผู้เดียวพี่น้องเนาะน้าบ่าวก็มีมาน้าบ่าวก็ไปนาพี่น้อง ไปนาบ่อนเฮากนมันพุ่นละทุกคนเนาะ ไปปล่อยแบ้เกือเป็ดเกือไก่พี่น้องเนาะส่วนเฮาก็มาเฮ็ดโหมื้อนี้ แม่เฮาก็มาหว่านกล้าทุกคน เฮาก็มัดโหพอก็คาดกับจักตอกเนาะ
มันลักโหตุพังเขานี่นะ
โหเฮาก็ห่างๆพี่น้องเนาะเฮ็ดโหโง่โหควายพี่น้องเนาะควางแบบว่าฮอด ยามดำเฮาก็ได้ม้างหั้นนะพี่น้องเฮาก็มีเฮ็ดคักบัดเลอเนาะ
งามอยู่บ่จีพ่อ
เฮ็ดกุมประมาณเดือนพี่น้องเพราะว่า
อืมทำอะไรได้
เฮายังละม้างบัดดำนาทุกคนเนาะ เฮาไม่ได้เฮ็ดโหแบทุกคนก็เฮ็ดโหแบเฮ็ดที่ๆเฮ็ดโหเนาะ เฮาก็มัดไปพี่น้องเนาะมัดแล้วแล้วก็แซมบ่ลืมมันห่างเฮาเฮายังเหลือเฮาก็แซมพี่น้อง มัดไปเรื่อยๆจนกว่าสิสำเร็จเนาะ มัดคักๆเอาเตาะมัดคักแน่พี่น้องสองห้อม ทางเฮามัดโหพี่น้องเนาะทางแม่ก็กำลังหว่านกล้าพี่น้อง แนวพันธุ์ข้าวที่เฮาไว้เฮ็ดข้าวปุพี่น้องเนาะบ้านจะมีสิเอิ้นว่าข้าวปุ แล้วเฮาก็ตกกล้ามันสิเป็นกล้าข้าวที่เฮาไว้ดำพี่น้องเนาะ ฝนตกห่ำประมาณเดือนนึงก็พอดำแล้วทุกคน โอเคนะพี่น้องตอนนี้โหเฮาก็มัดแล้วเรียบร้อยแล้วตอนนี้บัดนี้เฮาก็สิมื้อกินข้าวก่อนพี่น้องนะเยอะข้าวแล้วนะ โหที่เฮามัดแล้วก็ประมาณนี้พี่น้องเนาะตอนนี้เฮอตะกร้าเฮาก็ โหตะกร้าเฮาก็ได้มัดสำเร็จเรียบร้อยพี่น้องเนาะว่านกล้าก็ว่านแล้วแล้วนะทุกคนนะนี่ ท่านแม่เฮากำลังว่านอยู่เนาะ ว่านแล้วแล้วก็ว่านลามบ่อนย่านมันห่างพี่น้องเนาะหน้าเฮาก็กว้างเติบย่านมีพอ อันนี้ก็คือข้าวที่แม่เฮาว่านลงดินเนาะนี่คือกาข้าวที่เฮาว่านเนาะพี่น้องเนาะ เกียมเมื่อพี่น้องบาดนี้ก็ได้ มาน้อยเฮาก็นอนดิ้นอยู่พี่น้องเบิ่งท้าเพิ่นเฮอเฮาเหยาะก็ได้ ขี้ดื้อพี่น้องมาเฮาก็ได้เนาะ เยอะเฮาเหยาะหั้นนะ ออนเก่งอะนะพี่น้อง แล้วเวะแล้วเฮาก็มือพี่น้องเนาะบัดนี้ก็ ตอนนี้แม่นช่องสามีกำลังอยู่ในช่องการช่วงการเปิดรายได้พี่น้องเนาะเป็นแนวใดก็ฝากทุกคนแนะนำกันแหน่เด้อทุกคนเนาะ ช่วงนี้ก็กำลังมีโฆษณาเข้าก็ฝากติดตามรับชมรับเบิ่งได้เด้อทุกคนเด้อ ตอนนี้ช่องสามีก็ผ่านแล้วเนาะ ก็ถ้าเบิ่งว่าสามีสิมีรายได้บ่ทุกคนเขาเฮ็ดให้เนาะทุกคนเนาะโดยแบบที่เฮาก็ยังมีเคยเฮ็ดช่อง YouTube หั้นนะพี่น้องนะ ก็เฮ็ดไปตามคำแนะนำเพิ่นเนาะ แบบที่เฮาก็มักถ่ายคลิปพี่น้องก็เลยมาถ่ายให้ทุกคนเบิ่งนะ ตอนนี้สามีก็สิได้จบคลิปลงเพลงเท่านี้แล้วเนาะทุกคนเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สามีเฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อทุกคนเด้อ แล้วพบกันใหม่บ๊ายบาย